สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามกันนะฮะ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง 2 ลิงก์เลยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันครับมีประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ของเราที่น่าสนใจอย่างไรกันบ้าง เรื่องแรกนะครับ ในโปรแกรมศึกคาราบาวคัพนะฮะที่มีการประกาศยืนยัน นะครับที่เราจะต้องเจอกับซิตี้ ในช่วงมกราคมปีหน้าเนี่ยนะครับเป็นคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งถือว่าเป็นเกมหนักมากนะแต่ว่าโซชาบอกว่าในเกมนี้นะครับโอเคแหละเป็นเกมที่หนักแต่ว่าเราเนี่ยยังไม่ได้มองไปถึงเกมนั้นในตอนนี้นะครับอาจจะหมายถึงว่าในตอนนี้นะครับโอเคเราเจอโปรแกรมที่ยากนะครับแต่อยากให้โฟกัสในแต่ละเกมเพราะว่าก่อนที่เราจะทำศึก เราต้องผ่านโปรแกรมในลีกอีกหลายเกมประมาณ 2-3 เกมนะฮะในช่วงเดือนนี้นะครับ แล้วก็ก่อนที่จะเจอกับซิตี้เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่โซชาพยายามอธิบายนะครับค่อยๆโฟกัสไปค่อยๆโฟกัสไปแต่ซิตี้เนี่ยพวกเราทำเต็มที่แน่นอนครับใส่เต็มแน่นอนนะครับก็รอดูผลงานกันนะฮะนี่คือสิ่งที่โซชาก็ให้สัมภาษณ์กันออกมานะครับคือที่บอกว่ายังไม่ได้มองเนี่ยไม่ใช่ว่าประมาทนะต้องย้ำก่อนนะครับว่าไม่ได้ว่าประมาทแต่ว่าขอโฟกัสทีละเกมแต่อาจจะมีแผนอยู่ในหัวแล้วว่าจะมีการจัดรูปแบบไหนที่ไว้พบกับซิตี้ นะครับ แล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับบรูโน่แล้วก็โอเล่นะครับ ซึ่งเกมก่อนหน้านั้นครับมันมีการเปลี่ยนตัวบรูโน่ออกจากเกมนะฮะแล้วก็เหมือนกับบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ แต่ว่าโซชาเนี่ยก็ออกมายืนยันนะว่าทั้งคู่ไม่ได้มีปัญหากัน นะครับแล้วก็คือ ที่เปลี่ยนบรูโน่เนี่ยนะครับเพราะว่าเราดูแล้วอ่ะ ในเกมการแข่งขันเนี่ยอย่างเช่นเกมพบกับลีดเนี่ยเรานำนะครับเพราะฉะนั้นเราก็อยากพักบรูโน่ เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องของตามแท็กติกอยู่แล้วนะครับคือถามว่าอยาก drop ไหมมันเป็นไปได้ยากอยู่แล้วครับที่จะมา drop บรูโน่แต่ว่า เกมมันเห็นอยู่ว่านำขาดเพราะฉะนั้นพักได้ก็ต้องรีบพัก นะครับพักตัวหลักอย่างบรูโน่ก็เป็นเรื่องดีเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดส่งลงเล่นแบบต่อเนื่องถามว่าบรูโน่มีอาการล้าไหมโซชาบอกว่า สภาพร่างกายของบรูโน่เนี่ยเป็นคนที่ฟื้นตัวได้เร็วมากๆนะฮะเกมนี้ล้าเกมต่อไปก็กลับมาได้แบบ 100% ละนะครับนั่นคือสิ่งที่โอเล่อธิบายเกี่ยวกับบรูโน่เฟอร์นันเดสว่า ไม่ได้มีปัญหากันนะครับ ทีนี้ครับเรื่องราวเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับเข้าสู่เรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ เข้าวันที่25แล้วเนี่ยนะครับคือมันจะมีในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะเข้ามา เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับก็ พูดง่ายๆว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยตลาดจะเปิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นข่าวมันจะหนักละแล้วก็ในช่วงเดือนหน้าเนี่ยข่าวมันจะมันมาก เรื่องของการเสริมทัพ ซึ่งมีอะไรน่าสนใจบ้างครับก็ เรื่องแรกนะครับมีรายงานในเรื่องของโรมาโน่เนี่ยนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่ tier หนึ่งที่เราทราบกันดีนะครับก็บอกว่าตอนนี้นะฮะทางสโมสรแมนยูเนี่ยมีความตั้งใจที่จะ ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเมสันกรีนวูดออกไปอีกแบบระยะยาวนะครับถึงแม้ว่า เมสันกรีนวูดที่ผ่านมาจะมีเรื่องราวดราม่านะครับนอกสนามกันไปหรือว่าผลงานขึ้นลงๆก็ตามแต่ว่า แมนยูมองว่าเด็กคนนี้ยังไปได้ไกล นะครับแล้วก็เตรียมที่จะต่อสัญญาออกไปอีกแบบยาวๆกันเลยนะครับพร้อมอัพค่าเหนื่อยให้ด้วยนะครับนั่นคือรายงานจากโรมาโน่การันตีกันออกมา ว่า เมสันกรีนวูดจะได้ต่อสัญญานะครับแล้วก็เรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฟิลโจนนะฮะ ตามรายงานที่ออกมาครับตอนนี้เราทราบกันดีอยู่แล้วว่าฟิลโจนเนี่ยก็มี เรื่องของความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการย้ายทีมหนักมากนะครับในช่วงมกราคมนะฮะ อาจจะเป็นการยืมตัวหรือว่าการสัญญาถาวรก็ว่ากันไป โดยทีมล่าสุดที่ให้ความสนใจฟิลโจนครับ โผล่มาอีกทีมแล้วนะฮะก็คือดาร์บี้เคาน์ตี้ทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพนะฮะไหนจะมีนิวคาสเซิลนะครับที่สตีฟ บรูซให้ความสนใจฟิลโจนด้วย นะครับก็รอติดตามดูนะครับว่าจะไปอยู่ทีมไหนในช่วงมกราคมนี้นะฮะ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมี tier หนึ่งอีกคนหนึ่งนะฮะอย่างเจมส์ดักเกอร์แห่งเทเลกราฟครับคนนี้ก็ tier หนึ่งในมุมมองผมเลยนะครับก็คือความน่าเชื่อถือเนี่ยสูงมากนะครับ เจมส์ดักเกอร์เนี่ยมีการให้ข่าวความเคลื่อนไหวของสโมสรแมนยูครับเขาบอกว่าที่ชัดเจนเนี่ยก็คือเซนเตอร์ของแมนยูเนี่ยหลักๆมี2คนอยู่แล้วนะครับที่โซชาไว้ใจ ก็คือเฮนรี่แม็กไวร์แล้วก็ลินเดเลิฟแต่ในมุมมองทางโซชาเนี่ยเขาต้องการเพิ่มเติมให้เซนเตอร์ ของทีมเนี่ยเด่นขึ้นกว่านี้มีคุณภาพมากกว่านี้นะครับบางทีอาจจะเล็งในเรื่องของการเสริมทัพหรือว่าพัฒนากันต่อไปก็ได้กับตัวเลือกที่มีอยู่นะครับก็สรุปกันง่ายๆครับว่าเฮนรี่แม็กไวร์กับลินเดเลิฟเนี่ยในมุมมองของทางโซชาโอเคแล้วแต่ว่าอยากให้ภาพรวมทั้งหมดครับเกี่ยวกับตัวเลือกในแนวรับเนี่ยมันดียิ่งขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่2คนนี้นะฮะ นี่คือสิ่งที่เจมส์ดักเกอร์เล่นข่าวกันออกมานะครับแถมทั้ง เรื่องของการเสริมทัพเกี่ยวกับแนวรับเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่แมนยูจะมองหาแนวรับรายใหม่เพิ่มเติมก็ได้ในช่วงมกราคมหรืออาจจะชัวร์ที่สุดก็เป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้า แต่ว่ายังไม่การันตีนะครับว่าจะซื้อมาแน่นอนในช่วงมกราคมนะแต่แบบแมนยูมีความต้องการแล้วกันที่จะอัปเกรดแนวรับให้มันดียิ่งขึ้น นะครับเอาชัวร์ที่สุดเนี่ยน่าเป็นช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับผมคิดว่าน่าจะเสริมกันเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็โยงมาที่ในเรื่องราวของเจดอนซานโชนะครับ เจมส์ดักเกอร์พูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ เจมส์ดักเกอร์บอกว่าแมนยูยังมองในเรื่องของการคว้าตัวเจดอนซานโชแบบต่อเนื่อง ก็คือยังคงให้ความสนใจแบบไม่ลดละความพยายามเลยนะครับ ถึงแม้ว่าฟอร์มช่วงหลังของเจดอนซานโชเนี่ยมันจะขึ้นขึ้นลงลงก็ตาม แล้วก็แฟนบอลบางส่วนอาจจะวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเกี่ยวกับผลงานก็ตาม แต่แมนยูยังเชื่อว่าเด็กคนนี้ยังมีของนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเจดอนซานโชดึงมาแล้วเนี่ยจะสามารถช่วยแมนยูได้ ก็คือยังคงให้ความสนใจนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะให้ความสนใจมาแบบต่อเนื่องแล้วกัน แล้วก็ซัมเมอร์ปีหน้าอาจจะลุ้นในเรื่องของการคว้าตัวก็ได้ อีกรอบหนึ่งนะครับ รวมทั้งในเรื่องราวของอามัดเดียโลครับ เจมส์ดักเกอร์บอกว่าแมนยู มั่นใจครับว่าจะสามารถจบดีลนี้ได้อย่างแน่นอนครับ คือที่บอกว่ามั่นใจเนี่ยเพราะว่ามันยังมีปัญหาในเรื่องของใบอนุญาต เรื่องของออปชันบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับที่มันยัง ไม่ 100% สักที คือสโมสรประกาศแล้ว แต่ว่า ใบอนุญาตเนี่ยมันยังค้างคาอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ทั้งโรมาโน่ทั้งเจมส์ดักเกอร์บอกว่าดีลเนี้ยไม่พลาดหรอกครับ ยังไงก็เสร็จแมนยูอยู่ดีแหละในช่วง มกราคมนะครับ ยังไงอามัดดิยาโลก็ย้ายมาอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องมี ความระแวงอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอามัดดิยาโลย้ายมาแล้วสามารถทำผลงานได้ดี อยู่กับทีมชุดแรกได้เลย บางทีอนาคตเนี่ยการที่จะไปเคลื่อนไหวการซื้อตัวเจดอนซานโชอาจจะพับโปรเจกต์นี้ไปเลยก็ได้ ถ้าเกิดอามัดดิยาโลสามารถดึงเข้ามาแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ หรือว่าแบบใช้งานแล้วจนลืมเป้าหมายอื่นๆอย่างเจดอนซานโชนะครับนะ แล้วก็รวมทั้งเรื่องราวของโมยเซสไซเซโดนะครับมิดฟิลด์วัย 19 ปีรายนี้ที่ เรามีข่าวแบบต่อเนื่องจริงๆนะครับ ซึ่งเจมส์ดักเกอร์บอกว่า ชัดเจนครับว่านักเตะรายนี้เป็นที่เตะตาของแมนยูครับแมนยูต้องการ แต่ว่าในมุมมองของทางเจมส์ดักเกอร์เนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มีอะไรที่ประกาศแบบ Official ออกมาหรือว่า 100% นะฮะแต่ว่า ข่าวตอนนี้จากรายงานของโรมาโน่เนี่ยมันก็ชัดเจนแล้วว่าแมนยูเอาแน่แล้วก็ปาดหลายๆทีมด้วย ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับ เรื่องของการที่แมนยูจะเสริมทัพนะฮะในช่วงเดือนหน้า เจมส์ดักเกอร์บอกว่าก็มีโอกาสเป็นไปได้ครับที่แมนยูจะเสริมความแข็งแกร่งเพิ่มเติมในช่วงเดือนมกราคม ตลาดกลางซีซั่นแต่ส่วนใหญ่เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นขาออกซะมากกว่านะครับในช่วงเดือนหน้า ก็อย่างที่เราได้เห็นข่าวเนาะพวกฟิลโจนพวกโรโฮทำนองนั้นครับพวกโรเมโรนะฮะที่เป็นตัวอย่างลินการ์ดอย่างนี้นะครับก็ดักเกอร์บอกว่าขาออกจะเยอะกว่าขาเข้านะครับรอบนี้หลายคนมาก แล้วก็แถมทั้งเบรนดอนวิลเลียมครับเจมส์ดักเกอร์บอกว่านักเตะรายนี้โซชาเปิดโอกาสให้ย้ายทีมแบบยืมตัวได้ ซึ่ง 2 ทีมหลักๆที่ให้ความสนใจครับ มีเซาท์แฮมป์ตันแล้วก็ไบเออร์เลเวอร์คูเซนทีมดังจากลีกเยอรมันนะฮะสนใจที่จะยืมตัวไป นะครับก็ติดตามมาดูเพราะว่า โอกาสไม่ค่อยได้รับแบบต่อเนื่องด้วย การไปยืมตัวน่าจะเป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันแล้วก็เซาท์แฮมป์ตันก็ผลงานดีถูกไหมครับอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะครับ ไบเออร์เลเวอร์คูเซนนะครับก็เป็นทีมดังจากเยอรมันมันเป็น choice ที่น่าสนใจแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ choice ที่น่าสนใจก็จริงแต่ถ้าเกิดย้ายไปแล้วไม่สามารถการันตีโอกาสแบบสม่ำเสมอได้เนี่ยผมคิดว่ามันไม่คุ้ม ผมคิดว่าการที่จะปล่อยดาวรุ่งไปเนี่ยควรที่จะมี การการันตีเปอร์เซ็นต์การลงสนามให้กับดาวรุ่งหน่อยนะครับไม่ใช่แบบว่ายืมไปแล้วก็นั่งจับดองเนี้ยผมคิดว่ามันไม่โอเคเลยนะครับสู้เก็บเอาไว้ใช้งานเองดีกว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็เรื่องราวของมาโกโรโฮครับ ทางเจมส์ ดักเกอร์บอกว่าเขาจะหมดสัญญาในช่วงจบซีซั่นนี้แล้วก็คาดว่าน่าจะออกจาก Manchester United อย่างแน่นอนในรอบนี้ครับจะไม่มีการใช้ออปชั่นแล้วจะไม่มีการต่อสัญญาแล้วนะครับจะออกแน่นอนนะครับ เรื่องราวต่อมาครับ เจมส์ ดักเกอร์ยังได้มีการเล่นข่าวหลายเรื่องมากครับคลิปนี้เจมส์ ดักเกอร์ข้อมูลแน่นมากครับเขาให้ข้อมูลมาแน่นมากตอนนี้นะครับเราทราบกันดีว่าแมนยูเนี่ยถ้าเกิดทำเรื่องของดีลหรือว่าตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงมกราคมเนี่ยอาจจะระมัดระวังครับแต่ในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ย แมนยูมีแผนอยู่ในใจแล้วครับมีเป้าหมายที่ต้องโฟกัสอยู่ในใจอยู่แล้วครับว่าเขาต้องการซื้อ คนไหนนะครับต้องการเอานักเตะตำแหน่งไหนมีเป้าหมายที่แท้จริงอยู่ในใจแล้วครับดูเหมือนว่ามกราคมอาจจะ 50-50 แต่ว่าซัมเมอร์แมนยูเอาแน่แล้วก็มีเป้าหมายอยู่แล้วก็ลองเดากันดูนะครับว่าจะเป็นใครแต่หลักๆน่าจะเป็นพวกซานโชกิลลิสนี่แหละนะครับที่เป็นเป้าหมายเดิมที่แมนยูพลาดไปในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หรืออาจจะมีเพิ่มเติมก็ได้ก็รอดูกันนะครับแล้วก็เรื่องราวของไดโยอุปาเมกาโน่ครับก็เป็นแนวรับอีกหนึ่งคนที่อยู่ใน choice ที่แมนยูต้องการนะฮะ เจมส์ ดักเกอร์บอกว่าแมนยูเนี่ยได้มีการ scout หรือว่าส่องฟอร์มไดโยเนี่ยมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ราวๆสักปีหนึ่งได้ละแต่ว่าในช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับ Manchester United เนี่ยจะลดให้ความสนใจไดโยลงไป นะครับแล้วก็อาจจะมองหาตัวเลือกอื่นๆมากกว่า นะก็นี่คือข่าวที่ถ้าผมจะไม่ผิดนะโรมาโน่เคยเล่นข่าวนี้มานะครับว่าแมนยูให้ความสนใจอุปาเมกาโน่จริงแต่ว่าหลังๆเนี่ย คือเหมือนกับลดให้ความสนใจไปแล้วนะครับถึงขั้นที่อาจจะไม่ร่วมแจมหลายๆทีมในยุโรปในการคว้าตัวแนวรับรายนี้นะครับเจมส์ ดักเกอร์ให้ข้อมูลคล้ายๆกับโรมาโน่ในเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อถือกันได้พอสมควรนะครับย้ำนะครับว่าลดให้ความสนใจไม่ได้แบบว่าเป็นการตัด choice ดาโยออกไปนะครับก็คือยังอยู่ใน list รายชื่อแต่ว่าไม่ได้แบบอยู่ลำดับต้นๆแล้วนะครับแล้วก็เรื่องราวของเดวิดอาราบานะครับคือเจมส์ดักเกอร์บอกว่าแมนยูเนี่ยสนใจนะแล้วก็มีการกล่าวชมคุณภาพของเดวิดอาราบาด้วยครับว่าเป็นแนวรับที่ผลงานดีนะฮะเป็นแนวรับที่มากประสบการณ์แต่ดูเหมือนว่าแมนยูเนี่ยไม่น่าจะ ร่วมแย่งชิงเดวิดอาราบาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับร่วมกับหลายๆทีมในยุโรปอย่างที่ผม shortlist รายชื่อทีมที่ให้ความสนใจมามากมายประมาณเกือบๆ10 ทีมได้ที่ให้ความสนใจแนวรับรายนี้เจมส์ดักเกอร์ให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับแมนยูชอบแต่ว่า ไม่น่าจะร่วมแย่งชิงเพราะว่าน่าจะยากด้วยส่วนหนึ่งนะครับโอเคนี่คือข้อมูลที่น่าเชื่อถือนะครับจาก tier หนึ่งอย่างเจมส์ดักเกอร์นะครับเอามาฝากกันเรามาปิดท้ายกันครับก็เป็น moment หลังเกมนะครับเอามาฝากกันนะฮะมีอะไรน่าสนใจครับ เป็นจังหวะที่ลีกบายี่เนี่ยเลี้ยงบอลขึ้นไปนะฮะ นะในเกมพบกับเอเวอร์ตันมาดูทักษะการพาบอลขึ้นไปของอิลิกบายี่หน่อย ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วแหละว่าในยุคของทางโซชาเนี่ยแนวรับเมื่อมีโอกาสก็ จะมีการพาบอลขึ้นไปตามแท็กติกของทางโซชานะครับถ้ามันเกิดมันมีช่องว่างให้พาบอลขึ้นไปก็ต้องพาบอลขึ้นไป นะครับแล้วก็อิลิกบายี่ครับมีความเร็วมีเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวอยู่แล้วนะครับก็ดูจังหวะนี้ครับนะแหวกเลยฮะแหวกริชาริซอนกับซิลกูซันนี่แหละนะครับแหวกตรงกลางเลยฮะแล้วก็พาบอลขึ้นไปยังพื้นที่แดนหน้าแล้วก็ปาดให้กับเมสันกรีนวูดนะครับก็นี่คือทักษะความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็ความเร็วของอิลิกบายี่เซนเตอร์ตัวเก่งของเรานะครับ ก็อย่างที่เราว่ากันไปแหละถ้าเกิดเขาไม่เจ็บเนี่ย มันก็เป็นตัวหลักได้เลยอ่ะแบบสบายๆแต่ว่าข้อเสียก็คือเจ็บบ่อยจน ฟอร์มมันขึ้นขึ้นลงลงโอกาสก็ไม่ค่อยได้รับด้วยนะครับ แล้วก็มาดู moment เกี่ยวกับมาติดกับบรูโน่ครับที่มีปากมีเสียงกันเล็กน้อยนะครับในระหว่างเกมก็เหมือนกับมาติดก็บอกว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้บรูโน่ก็บอกว่าเฮ้ยเล่นแบบนี้ทำไมไม่เล่นแบบนี้นะครับก็เถียงกันไปเป็นอารมณ์ของเกมนะครับมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะที่จะมีการแบบบอกกันแต่ว่าแฟนบอลเนี่ยก็อดขำไม่ได้ครับก็มีการแซวๆกันว่าเฮ้ยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการ เอานักเตะเบนฟิก้ากับนักเตะสปอร์ติ้งเนี่ยมาทะเลาะกันเลยนะครับเพราะว่าบรูโน่เป็นอดีตนักเตะของสปอร์ติ้งนะครับซึ่งเนมายามาติชเนี่ยเป็นอดีตนักเตะของทางเบนฟิก้านะครับก็เป็น moment ที่แฟนบอลบางส่วนก็ชอบนะครับที่ อารมณ์ของนักเตะเนี่ยมันจะแบบมุ่งมั่นขนาดนี้นะครับแบบมีการกระตุ้นกันทั้งคู่เลยนะฮะแล้วก็ปิดท้ายกันครับเป็นภาพอารมณ์การดีใจของเอดิสันคาวานี่แล้วก็เพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆนะครับนักเตะแมนยูนะฮะทั้งบรูโน่ด้วยหลังจากทำประตู แรกในเกมพบกับเอเวอร์ตันครับเป็นประตูที่คาวานี่ยิงเข้าไปแล้วก็นี่ฮะมีอาการดีใจแบบสุดเหวี่ยงของคาวานี่แล้วก็บรูโน่ครับเนี่ยนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่เอามาฝากกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ